กลับมาที่กรุงเทพครับคุณผู้ชมมีชาวบ้านเขาร้องเรียนว่ามีบ่อนแห่งหนึ่งเปิดให้เล่นการพนันกันอย่างโจ๋งครึ้มนะครับแล้วเล่นกันแบบนี้นักพนันเป็นร้อยตำรวจบอกว่าลงพื้นที่ไปตรวจแล้วตั้ง7 ครั้งไม่เห็นเจอเลยบ่อนเจอแต่จิ้งหรีด กรณีที่มีชายคนหนึ่งออกมาร้องเรียนผ่านเพจสายไหมต้องรอดนะครับว่าภรรยาติดการพนันงอมแงมเลยแล้วเมียเขาเนี่ยชอบไปเล่นบ่อนแถวย่านสงประภาเขตดอนเมืองกรุงเทพหมดเงินไปหลายแสนแล้วก็เลยเอาคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานมาร้องเรียนมีการเปิดเล่นภายในบ่อนนี่คลิปนี้ จะเห็นเลยนะครับว่ามีให้เล่นกันทุกอย่างเลยกำถั่วก็มีไฮโลก็มีไพ่เสียบป๊อกเด้งแล้วมีนักพนันเป็นร้อยคนมีหนำซ้ำคุณผู้ชมเปิดบ่อนการพนันกัน24 ชั่วโมงแบบดุดันไม่เกรงใจใคร โดยทางผู้กำกับการสน.ดอนเมืองเนี่ย ทางพันตำรวจเอกอดิเรกทองแกมแก้วบอกว่าได้นำกำลังเข้าไปตรวจค้นซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณสนามฟุตซอลที่ปิดกิจการไปแล้วไปพบกับผู้ดูแลสนามฟุตซอลแห่งนี้ยืนยันว่าที่ดูในคลิปเนี่ยไม่เห็นมีส่วนไหนที่มันบ่งบอกเลยว่ามันเป็นที่ที่นี่
ค่ะ
มันไม่ใช่หรือเปล่าเพราะว่าสนามบอลที่เนี่ยเขาปิดกิจการตั้งแต่โควิดเมื่อปี 63 แล้ว แล้วลานสนามบอลก็เปิดให้เป็นที่เช่าจอดรถแบบรายเดือน ด้านหลังเป็นห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่เป็นสถานที่เลี้ยงจิ้งหรีดเท่านั้นแหละไม่มีอุปกรณ์พนันใดๆทั้งสิ้นตำรวจลงพื้นที่ไปไม่มีบ่อนมีแต่จิ้งหรีด
โรงแรมนี่ผมก็ปิดผมก็ดูป้ายผมก็ปิดป้ายไปแล้วข้างหน้าก็เขียนป้ายอยู่ปิดตั้งแต่63เหมือนกันเพราะมันกิจการมันไม่ดีมันก็ต้องปิด เนี่ยเราไม่ใช่แล้วดิเพียงแค่ปิดเอาไว้ว่าบางคนที่ไม่หวังดีเราก็ไม่อยากให้เข้าแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเป็นชาวบ้านใครได้รับ
ได้หมดผมไม่เคยไปซีเรียสอะไรใครอยู่แล้ว
คือทางผู้กำกับเองเขาก็บอกมีเหตุผลนะ เขายอมรับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเคยถูกร้องเรียนมาหลายครั้งว่ามีการลักลอบเล่นพนันแต่ก็เคยออกหมายศาลมาตรวจแล้วถึง6 ครั้งภายในระยะเวลาแค่5 เดือนตำรวจมากลับไม่พบความผิดปกติใดๆแล้วครั้งนี้มาตรวจเป็นครั้งที่7แล้วจนศาลไม่อนุญาตออกหมายค้นแล้วเพราะว่า6 ครั้งที่ผ่านมามีหมายแล้วไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายเลยอ่ะ ด้านนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดคาดการณ์นะครับว่าโต๊ะพนันที่เห็นในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นโต๊ะแบบพับได้ก็เลยง่ายกับการเอาไปเก็บเอาไปซ่อนลักษณะเป็นบ่อนวิ่งหรือเปล่าเล่นกันวันนี้เสร็จปุ๊บเก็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 บเคลียร์ให้หมดย้ายไปที่อื่นก่อนหรือถ้ารู้ว่าตำรวจจะมานะเก็บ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 ให้หมดก่อน และพอตำรวจมาถึงก็เลยไม่เจออะไรเจอแต่จิ้งหรีดนั่นเองเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับว่าเอ๊ะ มันเป็นบ่อนจริงไหมสรุปอะในคลิปนี้มันใช่ที่นี่หรือเปล่าหรือว่าเป็นที่อื่น หรือว่ามีสายไหมมีใครไปบอกข่าวอะไรหรือเปล่านะครับ